สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและก็เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ผมก็ จะมาเสริมมาพูดคุยเกี่ยวกับอ่าวบ้านดอน ตามที่เห็นในข่าว ภาพข่าว หลายๆข่าวก็นำเสนออ่าวบ้านดอนที่มีความขัดแย้ง ระหว่าง ผู้ประกอบการนายทุนหรือ คนเลี้ยงหอยกับ ชาวประมงพื้นด้าน <laughs> ขออภัยชาวประมงพื้นบ้านที่เข้าไปทำมาหากิน ก็โอเคครับตรงนี้ผม คิดว่าหลายหน่วยงานเขา คงแก้ปัญหา กันได้และ คิดว่า มีความหวัง ที่ จะให้พื้นที่ตรงนี้สงบ ผมไม่พูดตรงนี้ครับผมจะมาพูดใน ที่ของผม ตอนนี้ก็เห็นหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกรมประมง กรมเจ้าท่า ทหารเรือ ผู้ว่าราชการจังหวัด และผู้นำส่วนท้องถิ่น กำลังจะแก้ไขปัญหาโดย จะห้ามเลี้ยงหอย กันแนวหนึ่งกิโลเมตรครับ อย่าลืมนะครับ การเลี้ยงหอยนางรมที่ดั้งเดิมมันอยู่ที่นี่ครับ ท่าทองครับกาญจนดิษฐ์ครับ ไชยาครับ เขาเลี้ยงหอยแนวหนึ่งกิโลถึงสองกิโลแค่นั้นเองแหละครับ มันเป็นชุมชนดั้งเดิมอยู่ที่นี่เป็นร้อยปีแล้ว มีความคิดได้ยังไงครับว่า จะไม่ให้เลี้ยงในแนวหนึ่งกิโล กันไว้เป็น ที่เพาะสัตว์น้ำวัยอ่อน อย่าลืมนะครับชาวประมงที่ทำฟาร์มหอยนางรม เขานี่แหละครับ เป็นผู้ที่ทำให้สัตว์น้ำชุกชุม หลอดหอยของเขาเห็นไหมครับ เหมือนกับแนวปะการัง ที่ทำให้ปลาชุกชุม เนี่ยครับตรงนี้ครับ แนวหนึ่งกิโลถึงสองกิโลนี่แหละครับ ถ้าลึกไปเขาทำไม่ได้หรอกครับ เขาอยู่กันที่นี่เป็น ร้อยร้อยปีแล้วนะครับ มีขนำเฝ้า แม้แต่ขนำนะครับกรมเจ้าท่าก็เคยเอ่ยพูดว่าสร้างไม่ได้ ต้องสร้างแบบ ชั่วคราว อย่าลืมนะครับในทะเล ถ้าสร้างไม่ให้มีความแข็งแรงคลื่นลม กระแสลมแรงนะครับในทะเล มันจะอยู่ได้เหรอครับ เนี่ยครับของผม อายุมัน ห้าหกสิบปีแล้วนะครับ ก็ไม่ใช่หนำหรูหราแค่ใช้พัก ขึ้นไปพักผ่อน เวลาโดนลม เฝ้าหอยบ้าง อะไรทำนองนี้แหละครับ นี่ก็คือพื้นเพของเราที่อยู่ที่นี่ เราไม่เคยคิดว่าที่นี่คือที่สาธารณะ เราคิดว่าที่นี่คือฟาร์มหอยของพวกเรา จะทำอะไรจะแก้ปัญหาอะไรผมฝากด้วยนะครับ ลองดูรัฐธรรมนูญ ดูในที่ เรื่องของสิทธิเสรีภาพในการประกอบอาชีพนะครับ ว่าห้ามเขาได้ไหมเมื่อเขาทำอาชีพอยู่ตรงนี้เป็น สามสิบ ปี ยี่สิบ ปี ร้อยปีแล้ว คนมาห้ามปุ๊บ เขาจะเอาอะไรกินล่ะครับ ฟาร์มหอยเขาอยู่ในแนวหนึ่งกิโลเมตร คนบอกเลี้ยงไม่ได้ ห้ามเลี้ยง แล้วเขากินตรงนี้มา ช้านานเขาเลี้ยงครอบครัวมากับฟาร์มหอยตรงนี้ คนห้ามเลี้ยง เขาจะเอาอะไรกิน รัฐธรรมนูญไว้ทำไม ลองเปิดดูนะครับ ผมเคยดูแลทรัพยากรชายฝั่ง เคยดูแลสิ่งแวดล้อม เคยอยู่กับ เอ็น จี โอ เคยอยู่กับโครงการต่างๆ ไม่ว่าโครงการชาม ดูแลทะเลมาหลายสิบปีเหมือนกันครับ ลองเปิดดูนะครับ จะสร้างกฎ ระเบียบกฎหมาย ลองเปิดรัฐธรรมนูญดูด้วยนะครับ มันจะขัดกับรัฐธรรมนูญไม่ได้ นั่นคือกฎหมายสูงสุด ลองดูนะครับ สิทธิเสรีภาพ ห้ามไม่ได้นะครับ รู้สึกว่าห้ามได้ เพื่อความมั่นคงอย่างเดียว ห้ามได้นะครับ ฝากด้วยนะครับว่าตรงนี้มันเป็นสิทธิเสรีภาพในการประกอบอาชีพของพวกเรา จะห้ามอะไร จะทำอะไร พวกเราอยู่แนวหนึ่งกิโลถึงสองกิโลนี่แหละ นอกนั้น มันมาเปลี่ยนแปลงตอนที่เขามาเลี้ยงหอยแครงกัน หอยแครงนี่แหละเป็นปัจจัยที่ทำให้ทั้งอ่าวบ้านดอนกลายเป็นฟาร์มหอยทั้งหมด เมื่อก่อนเราอยู่กันไม่กี่ฟาร์มนะครับ อยู่ในแนวหนึ่งกิโลถึงสองกิโลนี่แหละ น้ำตื้นนี่แหละ เพราะทำฟาร์มหอยนางรมน้ำลึกทำไม่ได้ ยังไงก็ฝากฝากด้วยนะครับ จะทำอะไร ก็ขอให้พวกเราอยู่ได้ พวกเรามีกิน นะครับ ขอบคุณครับ